อย่าเห็ดเสียคู่เด้อหมอนอิงเอ้ย
เอาเพลงอะไร เอาเพลงที่น้องอุ๋งอิงร้องอยู่ทุกวันนั่นแหละมา
เอาที่ถนัดเลยอ่ะ
เออ
ที่ถนัดเลยอ่ะ
ที่หนูร้องวันนั้นน่ะเสียงหนูมันจะเหมือนน้ำเลยอ่ะ
โอ้
มันไหลเลย
มันเป็นจังไดจ้ะมันมัน
ไหล ไหลลื่นเลย
ไหลเลอไหลเลิงไปทั่วที่ทั่วเอาครูหมอนอิงนะครับพี่น้องขานี่นาฏศิลป์นะคะ
ค่ะ
โอ้ยสิลอง
เออ
นาฏศิลป์
ยี่บ่นี่จ้า
ร้องอยู่
ลองจ้าลองลอง
ว่าไงจะเป็นเขียวให้เนาะเขาตั้งกติอยู่
ลอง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 
เอาสั่งเพลงไปสั่งเพลงไป
เพลงนี้เลยปะ
เปิดไมค์แล้วก็บอกเพิ่นต่อจะบอก
มึงบอกไปทั้งหลังไปปรึกษากันต่อไป
แกให้ปรึกษาก่อนออกมาบอกที่หลังว่าบอกจะจ่อสิ
เอาตรงนี้เลย
มัก
ที่บอก
พ่อมักจับจูด
อย่าจูด
เออ
เอานี่แหละกับเพลงอีหลาลองทุกวันนี่แหละเพลงองค์อิงนี่แหละ
ณช่วงเวลาแห่งนี้
ใช้ผ้าลอง
เอานี่ก็ได้เนี่ยเอานำ
ผู้บ่าวคนแรก
ศิลปินรับเชิญของเราในวันนี้
เออเอาประกาศเอา
เออเอาประกาศไอ้น้องเป็นน้องเป็น
ผู้เปิดนี่ละเอา
announcer เลยเอา
เนี่ยกับน้องหากินซอยกัน
ให้ให้ให้อุ๋งอิงเป็น announcer เลยเอา
เอาซอยหลาบอลติ
เอา
เอากับให้วันนี้
เว้าตัว
เออว่าว่าให้เอ้ย
โคศกไม่ยิ่งกับมีได้ทุกมือนี่
ใช่ให้เป็น announce เลยเอาให้เป็นโฆษกสาวสวยพบกับโฆษกสาวสวย
เอา นับตั้งแต่ว่านับคนยายเบิร์ดสิภาว่านับตั้งแต่วินาทีนี้
พบ นับตั้งแต่วินาทีนี้
วินาทีนี้เป็นใต้โปน
ต้นไป
เป็นต้นไป ไม่หนีหนี
บ่ได้ออกดอกข่อยมือนี่
ว่าน้ำกลพอ
จ้า
ว่าน้ำกลพอ
นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ผู้ชายคนแรกน่าจะ
ณช่วงเวลา ฮะ
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
อ๋ออย่าเฝ้าดนตรีอย่าเฝ้า
เขาเห็นเราใจ โอ้ยเขาเห็นเราใจไหม
บ่พ่อว่าต้องใส่ไม้แม่เอา
หนูซ้อมก่อนแป๊บนึง
บ่ว่าต้องใส่ไม้เอาปากเป้าบ่ให้ลูกสาว
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะ
โอ้ยไฟใหม่ป้าไว้ที่สูง
เอาจัดมาเลย
ปวดเอวจะเถื่อดอก
เอาประกาศชื่อเพลงมาเลยลูกมา
เอาพบกับเลยก็พบกับศิลปินเลย
พบกับศิลปิน
เดี๋ยวเดี๋ยวนางเอกสาวศิลปินผู้หน้าตาพิ้งวิ่ง
ช่องพี่ดนเสียงเบามาก ช่องพี่ดนเสียงเบามาก
นางเอกสาวศิลปินมหาธรรม
อย่าอย่า
เอามันมันยัง
ลูกสาวคอยออกจากสวย
เอามันยังสละอิงน้ำกัน
เออก็ต้องลงอิงกันลงสารวันก็ได้เนี่ยล่ะ
น้องหมอนอิง ติ่งลิงติ่งกะลิงติ่งลิงติ่ง
คีย์บอร์ดมาร่วมในพิธีนะ
แม่นแล้วจัดบ้านไปนั่งอยู่หันเนาะ
โอ้วัดเจ้า
เอาดีๆพอแล้วเร็วๆเป็นการเป็นงาน
จะมาหาเขียวด้วย
เออ
เออ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
แม่งทั้งหลาย
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ขอนำผู้มีเกียรติทุกท่าน
ขอนำผู้มีเกียรติทุกท่าน
มาสัมผัสกับศิลปินรับเชิญ
มาสัมผัสศิลปินรับเชิญ
หมอนิ่งแสนสวย
พี่หมอนอิงติงลิงติงลิงติง
หมอนอิงแสน
เอาเอา
เอาไปโทษอาจารย์
เอามา
ติ่งลิงติ่งลิงติ่งลิง
อีหลาวห้าลองเร็ว
เพลงหยังยืนหน้าเวทีค่ะ เป็นบุญตาพี่น้องละวันนี้
โอเคลองเพลงให้คนเห็นจังเถื่อมื่อนี้พี่น้องโชคดีได้เบิ่งหมอนอิงร้อง ใครที่คิดแต่งด้วยนะ
อายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจ หากบ่มีอายบ่ฮู้สิเป็นจั่งใด
โต้โต้มันธรรมดา
อายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ
เพิ่มเสียงให้หน่อยนะครับ
ยังห่างไกลหัวใจยังคงเหงา ยามน้องหลับตาลง ภาพยังคงติดตา
แค่เกิด
บ่ลืม
แค่เกิดขึ้น ขอบคุณมากครับ
เศร้าซึมเพราะคิดถึง
ท่านเป็น คนแรกที่ได้ฟังหมอนอิงร้องเพลง โอ้โห
ยามความเหงา
แบ่งพันมาแล้ว
ประดัง นั่งกอดเขาห้อง
แบ่งพัน
ไห้
แบ่งพันจากคุณแม่เลยขอบคุณมากเลยนะครับผม
เพียงใดน้องยังบ่ลืม
ต้องห่างกันไกลหมดทั้งใจโอ้ยเนาะอยู่กับคือตัวแน่เหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้อง อีหล่าแบ่งพันลูกแบ่งพัน นับแต่วันที่จากอ้ายมาฝากข้อความส่งใจไปเคียงข้างรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก
อ่าตอบเพลงเธอแรกได้ใบพัดได้ไหมเอา
ขอบคุณค่ะ
เวทีแรกที่หมอนอิงร้องเพลง
ป้า
อย่าใส่เด้อล่ะอย่าใส่เด้อ
บ่ใส่จังไดเพิ่นสิมาเก็บงวดรถมื้ออื่น หลามันมาจังไดต่อลูก
ยามน้องหลับตาลง
เอาปิดตาบ่ลืมขอโทษ บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึมเพราะคิดถึงอายยามความเหงาประดัง นั่งกอดเขาห้องไห้
ปล่อยน้ำแน่
ไกลห่างกันเพียงใด
ปล่อยปล่อยปล่อย
น้องยังบ่ลืม ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอายจะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนะ นับแต่วันที่จากอ้ายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง หากบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอา ฉันเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอ้ายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง หากบ่มีเป็นอย่างอย่างคนจากผู้ชายคนแรก บ่มีวันจาง
เฮ้ยของแท้ลูกของแท้
ผู้จะว่าฮักว่าฮักเอาหอหั่งเพิงมาให้ จังน้อยเก่าแม่เพิงมาพร้อม
ใส่มันสิตาดีแท้เดี๋ยวนี้
พ่อโจมาแล้ว
ฮะ
พ่อโจล่ะได้เตีย
โอ้โหพอยศมันจิบ่
เพราะมันเราได้ยินว่าเห็นเราเบิดละตีว่าหันลา
พ่อล่ะได้เตียน ลาพ่อได้เว่าเลย
ใส่
ผู้ชายคนแรก
วันอีกว่าไปลาสิบ่ถึงไล่ออกอีกมาแล้ว
โจคือผู้ชายคนแรก
นะ นี่จะว่าอีกอยู่
ที่ทำให้เบอร์ได้เบอร์กันลวงนะ อันนี้แมน
อุ้ยเจ้าของเพลงมาแล้วอ่ะ
เหรอเพลงอะไรลูก
ใคร
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมากับองค์แม่นน้อง เมื่ออายผู้แค้น
เอา
น้ำเพิงเลยจ้าน้ำเพิงเลยจ้าเพิงสดสดจ้าห้างหนึ่งร้อยยี่สิบจ้า
ร้องร้องเพลงบอสไปเลย ร้องเพลงบอสเลย ร้องเพลงพ่อร้องเพลงพ่อไปเลย เอาเอาเป็นเวอร์ชันพ่อมาเลยนะ
เพิงแท้หรือวันเพิงครับ
ว่าฉันพอขี้ต่ำนะ
ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเขาก็
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอาย เมื่อเจ้าผูกแขนป้อนไข่ได้ยืนห้องไห้
ไม่ไม่เอาแบบนี้ ตอนนี้น่ะตอนนี้ก็คือเราทำ TikTok แบบต้องเมาด้วยไงเพลงนี้เพราะนั้นมาดูว่า
อุ้ย
อุ๋งอิงเมานี่จะเป็นยังไง เพราะว่ามีรางวัลให้สองหมื่นบาทจากพ่อเพชรเลยนะ
ก็ถ้าอุ้งอิงเมาอ่ะ
อุ้ยพ่อโจ
เออ
ถ่ายนั่นเนี่ย
เอาเดี๋ยวมามาฟังอุ๋งอิงร้องแล้วก็เมาไปด้วยจะเป็นยังไงเอา
แบบร้องแบบเมาอ่ะ
เออมา
อุ้ยเฮ็ดบ่เป็น
เอาพ่อโจถ่ายมาถ่าย TikTok มา
เมา
ที่หลักที่หลักเคย
เมาเห็นมันคือ
เมาพร้อม
เห็นอยู่
เมาเห็นมันคือแล้วผมเมาเห็นมันคือ
เมามาจากโน่นเลยลูกเดินมาจากโน่น
เออ
อุ้ยหนูเฮ็ดบ่
เลยเมามาเลย
สิบแค่สิบห้าวิมาตรงนี้เลย ยืนหนึ่งมันเขา
เมาว่าคือบอกคู่ปอหักคาโตด
มาเลย
โอ้ยจับแต่จูนให้กันเนาะ
เอาจับจูดเอาลองดูลองดู
จับแต่จับแต่จูดเป็นนะครับว่าจับจูด เอาลองเมาดูอ่ะสิบห้าวิ
สิบห้าวิเมา
เออ
เขาเฮ็ดจังไดล่ะ
เอา เอาว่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 าเซ็น
การเฮาสิเมานี่มันต้องเป็นแบบนี้ลูก
เนี่ย เนี่ย
กาว่าเหลียวเห็นผู้ใดเฮาสั่งๆนี่หากใส่หน้ามันเลย กำลังเล่งอยู่เลย
พอถึง
สามโมงเช้าสามโมงเช้า
แม่นค่ะ
อ่ะลองเบิ่งลูกลองเบิ่งเพลงนี้ ไม่จำเป็นต้องเมาก็ได้เด็กเขาจะไปเมายังไงหยอกลูกซื้อๆ
เฮ้ยเด็กยังไม่เคยกิน
เขายังไม่รู้จักเลยว่าแอลกอฮอล์เป็นยังไง
เออเด็ก ใช่
แอลกอฮอล์นี่มันเป็น
เอาสักท่อนหนึ่งลูก
มันเป็นสิ่งไง
ยังไงอ่ะคือมันไม่เหมาะกับเยาวชนน่ะ
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพัง ยาว
มาได้ไง
กอดเขาอ้านควานน้องยืนให้กันกอดขวดเหล้าขาวยืนหนึ่งในใจมันเขา
เดี๋ยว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 
น้องได้ยืนเมาเมื่อเขากอดอาย
อย่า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 
อะไร มีอะไรครับมีอะไรครับพี่
อยากรู้ว่าเทปนี้ผู้ใดร้อง
อยากรู้
ไอ้ลองผู้ใดลอง
ฮะ
ไผลอง
รู้
ผู้ใดร้องอยากรู้
อุ๋งอิงลอง
บอสอัลบั้มเอ้ยของเขาเลยคนแรกผู้ใดอ่ะ
มึงอยากรู้ไปยัง
ฮะ
คันมึงได้ยินชื่อเจ้าของเพลงนี่มึงจะขนชิงลูก
ผู้ใดล่ะ
เอาถามทำไมอยากรู้ทำไมพี่อยากรู้ทำไมครับ
เขามาอยู่เขากันมาคือ
พี่ครับใจเย็นครับทำไมต้องถามหาเจ้าของเพลงด้วยครับพี่
ใจเย็น อย่าเออเออ
พี่ใจเย็นครับ
มาไหนใกล้แบบว่า
เออ
ถ้าถ้าพี่รู้จักเพลงเขาเนี่ยพี่จะรู้นะครับ
เออ หมอนี่นะ เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ครับ
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
ไม่ยังไม่ยัง
พ่อโจ
บ่ต้องบ่ต้องเจ้าหน้าที่ยากบ่ต้องเจ้าหน้าที่ยาก
พ่อโจ
พี่พี่รู้จักเขาไหม
พ่อ พ่อโจทย์แล้วพ่อโจทย์แล้ว
เคย เคยได้ฟังไหม
พี่ พี่ก็หน้าตาดีอยู่ไม่น่ากินเหล้าสเปซสปาย
อยากถามนะ
พ่อโจ
อยู่นั่นน่ะ ไผ่กิน
โอ้
อยาก
ถ้า ผู้ใดกิน
นักนักเลงจักรลาดเลยเนี่ย
เจ้าทินเจ้าทิน
ถ้าผู้ใดกินมาเลย
ฮะ
โอ้
ตีอันว่ากับอีเวอร์
ว้าย
ปักพานี่กับมาซุ่มตีในกูดีดี
มาแต่หัวหน้าสูมาแต่
ฮะ
หัวหน้าสูมาแต่
โอ
ถามหาไผก่อน
้ ยอย่าว่าหัวหน้า
ฮะ
เดี๋ยวซุ่มไทยอยู่นี่ถอยออกดูอย่าเข็มมองหัวหน้ากลัว
เออ
มึงแยกไปทางบุญหลวง แต่หลักจะลอยกับพี่คมโคตรมึง
ข้อหลุดเนี่ยเอาคือเศร้าเมาเฮ้ยเฮ้ย
กูไม่เกี่ยว
เฮ้ยคือเศร้าเมามา จะไปใส่ไป
พ่อโจบ้านคิ้วพ่อโจคือหลายแท้
เออพ่ออุตส่าห์พ่ออุตส่าห์รีบไปนะลูก
คิ้วคิ้วว่าจะไม่ได้คนมาคิ้วพ่อ
อ้าวด้านหลังเวทีพร้อมแล้วอุ๋งอิงนะครับส่งมอบความสุขบนเวทีแห่งนี้นะครับกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมอบเป็นความสุขกับพี่น้องชาวอำเภอจัก